มันสิมาตีพ่อแล้ว มันสิมาตีพ่อแล้ว ย่านย่านย่านอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด ย่านแล้วย่านแล้ว เอาเอามันแล่นไล่ตีพ่อแล้ว <laughs> ย่านแล้วพ่อย่านแล้ว โอ้ย มันสิล่มเด้ ย่านแล้วย่านแล้ว เออ เออมันตีพ่อเฮ็ดหยังวะ
ตรงนั้นเบาๆกับเขาเขาสิซับก่อน
ตีพ่อเฮ็ดหยัง เอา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  เอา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 เออ เอามันมาตีพ่อเฮ็ดหยังเนี่ย มาดา <laughs> พอแล้วพอแล้วเมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้วมันมาตีพ่อเฮ็ดหยังเนี่ย
บาย
คุยโทรศัพท์กับใคร